สวัสดีค่ะ เพื่อนๆเคยพบปัญหายางมะตอยเกาะที่ล้อเลสหรือว่ากระเด็นเกาะคราบที่รถไหมคะ วิธีล้างออกก็คือยากมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้เราเจอวิธีที่ล้างออกได้ง่ายแล้ว เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะก็เตรียมฟองน้ำแล้วก็น้ำมันสนนะคะ เอามาถูไว้ก่อน แล้วก็ถ้าเกิดคราบหนักมากก็ถูสองรอบค่ะ ถูน้ำมันสนไว้ก่อนรอบนึง แล้วก็นำมาขัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ คราบมันก็จะละลายออกได้ง่ายมากเลย ขัดขัดถูถูไปเรื่อยๆนะคะคราบยางมะตอยจะละลายค่ะ แล้วก็ถูออกได้ง่าย จากนั้นเราก็ใช้น้ำนะคะ ผสมน้ำยาล้างตามปกติได้เลยค่ะสะอาดใสเงาเหมือนใหม่เลยนะคะ ใครที่มีปัญหาลองใช้ดูนะคะ ได้ผลยังไงก็เม้นมาบอกกันบ้าง วิธีนี้ง่ายแล้วก็ประหยัดที่สุดเลยค่ะ เงาทุกล้อแน่นอน
ไปกูเข้าไปหาไอ้ไผ่แป๊บนึง ไม่มืดหรอก